สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นุชวิลาวัลย์อาสยามค่ะ
ชาริชปุยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเก่งวงเฟรมครับ
ค่ะก้อนคำอาสยามจูเนียร์ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่เก่ง
วันนี้เรามาฉลองครับ
ใช่แล้วค่ะ ครบรอบ เฮ้ย ครบรอบอะไรวะ <laughs> ครบ
ครบรอบ ครบ ยอดวิวทะลุ
ยอดวิว2 ล้านวิวแล้ว
2 ล้านวิว
ภายในเวลา
อาทิตย์กว่าๆ
ใช่แล้ว 10 วันนิดๆนะคะ
ครับ ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
คือถ้าแบบว่า2 ล้านวิวแล้วเราได้เงิน2 ล้านนี่รวยแล้วนะพี่ตอนนี้
โอ้โห
คือถ้ายอดวิวแล้วได้ตังค์ด้วยนี่จะดีมากเลยนะ
เดี๋ยว ใช่เราไม่อยู่แล้วเรา
อยู่
อ๋อยังอยู่
<laughs> ยังอยากได้อีกยังไงก็
<laughs> แซวแซว ครับ
ขอบคุณเนาะพี่เก่งเนาะให้พี่เก่งขอบคุณก่อน
ครับก็ ส่วนตัวผมเองก็ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆแฟนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะครับก็อยากให้ทุกคน สนับสนุนเพลงโอเคป่ะกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็สำหรับนุชวิลาวัลย์อาสยามค่ะ ขอบคุณแฟนเพลงแฟนหมอลำ
ครับ
ที่หันมาฟังเพลงสตริงเพลงนี้นะคะขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ ที่เป็นกำลังใจให้นุชวิลาวัลย์และกับพี่เก่งวงเฟรมนะคะ
ครับผม
จังใดกะ ฝากติดตามผลงานเฮาต่อไป อย่าหยุด
อย่าหยุด
ต้องดูไปเรื่อย ๆ
ใช่
แล้วเราจะมาทุกล้านวิวนะคะ
ฝากเจ้าภาพด้วยเจ้าภาพ
ใช่แล้ว
เจ้าภาพ
ตอนนี้นะคะ นุชวิลาวัลย์และพี่เก่งเนี่ย เราไปซ้อมวงกันอยู่เรื่อย
ใช่
ๆ นะคะเพื่อที่จะ
ซ้อมอยู่ทุกวัน
ต้อนรับฤดูการงานใหม่ในหน้าหนาวนี้
ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวใกล้จะหมดฝนแล้วนะคะยังไงก็
ครับ
ฝากท่านเจ้าภาพทุกท่านเลยนะคะ เมตตานุชวิลาวัลย์อาสยาม แล้วก็พี่เก่งวงเฟรมด้วยนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้นี่ไม่ได้เข้าผับอย่างเดียวแล้วนะเฟรมเนี่ย
เข้าอะไรบ้าง
โอ้โห เข้าค่ายลูกเสือไหม
<laughs>
<laughs> เนี่ย สามารถไปงานบุญงานบวชงานวัดงานอะไรได้หมดเลย
บวช ครับ
แล้วก็นุชวิลาวัลย์ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ไปแค่งานวัดแล้ว ยังจะเข้าผับกับพวกพี่ๆวงเฟรมด้วย
ใช่ ไฮโซไฮโซขึ้นมาทันที
นะคะ ยังไงก็
ครับ
ขอความเมตตาสงสารจากท่านเจ้าภาพทุกๆท่านเลยนะคะ
เนาะ ใช่
ยังไงก็ท้ายนี้ขอให้แฟนคลับพี่
วงเฟรม
วงเฟรมแล้วก็นุชวิลาวัลย์อาสยามนะคะ
น้องนุช ครับ
ฟาเหลี่ยม มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ฟ้าเลี่ยม ครับผม
แล้วพี่เก่งอวยพรนิดนึง
ครับก็ฝากถึงแฟนแฟนวงเฟรมนะครับก็ฝากน้องนุชน้องสาวด้วยละกันฝากติดตามผลงานของน้องนุชด้วยแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราวงเฟรมตลอดไป
อย่าสาบานนะพี่ อย่าออกไป ที่จริงเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เสียงฟ้าร้องมันเป็นเอฟเฟกต์ที่เราตั้งขึ้นมา
อ๋อจริงเหรอ
จริง ๆนี่
นุชสาบานอะไรไว้บ้างเปล่า
ไม่ได้สาบานอะไรแต่ว่าไม่กล้าเดินออกไปข้างนอก
อ๋อ
<laughs> ยังไงก็
ครับ
คิดถึงทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบา
ครับบ๊ายบายครับโอเคปะ
ย
ก้อนคำก้อนคำโอเคค่ะ
<laughs> เสียง